เลิกงานดึกเลิกงานค่ำทุกวันเลยตอนนี้นะครับ ลูกค้าแน่นเอียดนะครับผม ตอนนี้เวลา 2 ทุ่มนะครับ ส่งงาน ตู้ทึบนะครับ มือสองนะครับ เป็นโครงสร้างเก่าหุ้มใหม่นะ ที่พี่ๆเห็นอยู่นี่คือ ไม่ใช่ของใหม่โดยตรงเลยนะ อันนี้คือโครงสร้างเก่าหุ้มใหม่นะครับ พี่เขาเอาตู้เก่ามา turn นะครับ นี่ สวยๆเลยนะครับ พี่เขาเน้นไม้อัด นี่ครับ จัดไฟไม้อัด 8 มิลแขนโป๊ก ซ้ายขวาไม้อัด 8 มิลส่วนแผ่นหัวก็ยังใช้4 มิลเหมือนเดิมนะครับ แจ๋วๆเลย สองคันนะวันนี้เดี๋ยวให้ดูอีกคันหนึ่ง นี่ดูอีกคันหนึ่ง นู่นครับกำลังยกขึ้นเหมือนกันนะครับ ใบนี้ก็เป็นโครงสร้างเก่าหุ้มใหม่เหมือนกันนะครับใบนี้เป็นหัวซิ่งนะ รอ ยังไม่ได้ติดตั้งนะครับเพิ่งจะยกขึ้นเมื่อกี้นี่ หัวซิ่งโครงสร้างเก่าหุ้มใหม่สูง2 เมตรนะครับ อันนี้ใส่ไฟให้ลูกค้าด้วยครับเป็นไฟ LED นะ5 ดวง ช่วงนี้ก็เรียกว่างานยาวๆนะครับเลิกงานดึกเลิกงานค่ำทุกวันเลยตอนนี้นะครับ ลูกค้าแน่นเอียดนะครับผมเผื่อท่านใดสนใจนะครับผมสอบถามเข้ามาได้เลยคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ลูกน้องยังไม่ได้ เลิกงานยังไม่ได้พักผ่อนนะครับ จัดไปยาวๆ ฝากติดตามด้วยนะครับ TikTok ช่างหนุ่มตู้ซิ่งนะครับผม
I'd do anything to make you see what it's like. 'Cause everything is different when you open your eyes.
มากครับ
Yeah. So don't you let the sunlight go by without you. Don't you realize?